ผิวแห้งผิวมัน ผิวขาดน้ำ แถมยังมีริ้วรอย กำลังมองหาครีมดีๆ ไม่อยากไปฉีด ไม่อยากไปคลินิกบ่อยๆ วันนี้นะคะ มินจะมารีวิวนะคะ ขายวันละนิดจิตแจ่มใสของมินนะคะ ก็คือ นูสกิน นั่นเองค่ะ เป็นครีมในตำนานเลยนะคะ ที่มีชื่อว่า Rejuvenating Cream ค่ะ จะบอกว่าตัว Rejuvenating Cream ตัวนี้นะคะ ด้วยการที่คิดค้นนะคะ มาจากเจ้าของแบรนด์ นูสกิน นะคะ ครีมนี้อยู่คู่ นูสกิน มามากกว่า 40 ปีแล้วนะคะ เนื่องจากนะคะ คุณแซนดี้ ทีรัสสันนะคะ ที่เป็นเจ้าของบริษัท นูสกิน นะคะ เขาใช้ครีมอะไรในท้องตลาดก็แพ้หมดเลยนะคะ แล้วเขาก็มาพลิกดูข้างกระปุกว่า เอ๊ะ ทำไมครีมถึงต้องมีสารที่มันให้โทษด้วย ทำไมถึงไม่มีแต่สารดีๆ สิ่งดีๆ เพื่อให้ได้ผิวที่ดีเลยนะคะ เขาก็เลยผลิตครีมนะคะ กระปุกแรกแล้วก็เป็นกระปุกที่ใช้ได้มานานนมเลยก็คือ NAPCA Moisturizer สูตรครีมนะคะ อีกอันนึงตึ้งเดี๋ยวมินจะขึ้นรูปให้นะคะ ส่วนตัวนี้ Rejuvenating Cream นะคะ จะเป็น NAPCA ที่ได้รับการพัฒนามาแบบเข้มข้นนะคะ ใส่ตัวที่เป็น Hyaluronic Acid ตัวนี้นะคะ จะมีตัว NAPCA นะคะ โซเดียม PCA ของเรานั่นเองนะคะ จริงๆร่างกายของคนเราหรือผิวหน้าหรือผิวของคนเราเนี่ย สามารถสร้างโซเดียม PCA หรือว่าเป็น Moisturizer Factor นะคะ ก็คือเป็นองค์ประกอบหลักเลยนะคะ ที่จะทำให้เรามีความชุ่มชื้นของผิวนะคะ มันผลิตอยู่แล้วนะคะ แต่มันก็จะสูญเสียไปกับการที่เราขัดผิวล้างหน้านะคะ หรือโดนแสงแดดนะคะ หรืออายุที่มากขึ้นนะคะ ตัวโซเดียม PCA ก็จะน้อยลงก็เลยเกิดริ้วรอย เกิดความแห้ง เกิดความแคร็กของผิวนะคะ หรืออากาศที่เปลี่ยนแปลงก็ทำให้มันน้อยลงได้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะใส่สารสกัดแบบฉ่ำๆเลยนะคะ เป็นตัวโซเดียม PCA ที่เป็นสูตรเฉพาะของ นูสกิน เลยนะคะ แล้วยังใส่ Hyaluronic Acid หรือตัวที่กักเก็บนะคะ ความชุ่มชื้นของน้ำของผิวให้กับตัวเราด้วยจริงๆเป็นสารสกัดธรรมชาติเลยนะคะ แล้วยังมีอะโลเวราอีกต่างหากนะคะ แล้วบอกเลยนะว่า 2 ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น NAPCA หรือ Rejuvenating Cream นะคะ ราคาตัวนี้นะคะ อยู่แค่พันต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ไม่เกิน 1,100 บาทนะคะ คุณก็จะสามารถได้ครีมปริมาณ 75 ml นะคะ ไปใช้แบบชุ่มฉ่ำได้เลยนะคะ ซื้อกับตัวแทนของแท้ของจริงเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ดีจริงไม่อยู่มา 40 ปีแบบนี้ค่ะทุกคน